กันนภัทรเซอร์ไพรส์ซื้อเครื่องเพชรให้กับคุณแม่ค่ะ เพิ่งเลิกกันไปหมาดๆอีกคู่ในวงการบันเทิงนะคะสำหรับกันนภัทรกับมารีเบรินเนอร์ค่ะ โดยทางด้านมารีนั้นนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี ว่าอยากขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์และทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ เต็มที่ของเรามันได้แค่นี้ วันนี้ขออนุญาตตัวเองออกมาจากจุดที่เจ็บด้วยการ move on ในแบบที่เราทำได้ด้วยตัวเอง วันนี้ขอทำเพื่อตัวเอง ในขณะที่ทางด้านหนุ่มกันนั้น ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ หนุ่มกันก็ได้ทำสิ่งหนึ่งที่ทำเอาคุณแม่ยิ้มแก้มแตกเลยค่ะ แถมได้รับเสียงฮือฮาคำชมจากแฟนคลับเป็นจำนวนมากเลย เมื่อหนุ่มกันได้เซอร์ไพรส์คุณแม่โดยการซื้อสร้อยเพชรให้ โดยเราจะเห็นว่าสร้อยเพชรเส้นที่คุณแม่ใส่ไปในงานแต่งของลูกชายคนเล็กทิวยศธรนั่นเอง โดยหนุ่มกันได้ระบุแคปชั่นว่าสุขกว่าการได้รับร้อยเท่า หน้าบานมาก บ่นว่าแต่งน้องขอแม่ยังโล่งๆอยู่ค่ะ
เฮ้ย คุณ เฮ้ย ลูกรักของแม่
เปล่าไอ้กันบอกว่าให้เนย
ที่วันนี้ การมันแพง
แหละ
อืมเออไม่ต้องเอา ไม่แปลกก็ไม่ต้องเอา